ทนายของ FIFTY FIFTY เผย สมาชิกไม่ต้องการไกล่เกลี่ยต้องการยกเลิกสัญญา กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ หลังจากที่มีข่าวว่าทางตัวแทนของ Attack และสมาชิก FIFTY FIFTY ได้มีการเจรจานัดไกล่เกลี่ยกันในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว แม้ว่าทางค่ายจะยืนยันว่าสามารถแสดง statement ได้ตลอดหากมีการถูกร้องขอ และพร้อมจะผลักดันวงต่อหากสมาชิกยุติการฟ้องยกเลิกสัญญา แต่ทางแม่ของอลันและเซนาซึ่งเป็นตัวแทนเจรจาไกล่เกลี่ยยังยืนยันว่าทาง Attack ดูแลสมาชิกไม่ดี เป็นผลให้ไม่สามารถไกล่เกลี่ยได้ ล่าสุดทางบอลลอเฟรมทนายของสมาชิก FIFTY FIFTY ได้ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมว่า หลังจากที่ได้พูดคุยกับผู้ว่าจ้างแล้ว ได้รับข้อสรุปว่าสมาชิก FIFTY FIFTY ยืนยันที่จะไม่กลับไปอยู่ค่าย Attack ไม่ต้องการไกล่เกลี่ยใดๆและต้องการพบกับ CEO เพื่อยกเลิกสัญญาเท่านั้น ทั้งนี้สมาชิกมีแผนที่จะออกรายการของช่อง SBS ตามที่ผู้สื่อข่าวบันเทิงเคยสืบพบว่า CEO ของ The Giver ได้มีการพูดคุยกับทาง PD ของรายการ โดยวงจะออกรายการใน EP ที่ใช้ชื่อว่า Billboard Girl Group ใครคือผู้เด็ดปีก ในวันที่ 19 สิงหาคมนี้ ซึ่งหลังจากที่มีข่าวออกมา netizen ส่วนใหญ่ต่างคอมเมนต์ในเชิงว่าพวกเขานั่นแหละที่เด็ดปีกตัวเอง ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นบ้างละกันนะครับผมความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า นั่นก็ต้องมาดูแหละว่าใครผิดสัญญา อ้างว่าใช้งานหนักคือหนักยังไง เดินสายแบบนักร้องลูกทุ่งแบบนี้เหรอ ไม่รู้ระบบ นักร้องเกาหลีมีเดินสายไหม ถ้าใครไม่ผิด อยากบอกคุณแม่น้องๆเลย นี่หัวบานนะ เอาจริงๆ คุณต้องหาเงินใช้หนี้ค่ายที่เขาลงทุนไป ถ้าอยู่ต่อคุยกันดีๆ ตอนนี้รับทรัพย์และอาจคืนทุนกันไปแล้ว อาจมีคนถามทำไมค่ายอยากเจรจา ตอบง่ายๆเลย ถ้าวงยังอยู่ก็ไม่ต้องลงทุนใหม่ ถึงชื่อเสียงในเกาหลีจะอนาคตน้อย แต่เพลงดังในต่างประเทศและยังติดชาร์ตอยู่ ในต่างประเทศก็มีงานรออยู่ ท่านยังหาเงินกลับคืนได้บ้าง หรืออาจต่อยอดดังขึ้นมาในต่างประเทศได้ เดี๋ยวดังแล้วเกาหลีมันก็อวยเอง ความเห็นต่อไปนะครับผม ถ้าไม่มั่นใจในค่ายใหม่มาก ก็น่าจะมั่นใจว่ารายการที่จะ on air อาจจะช่วยพลิกสถานการณ์นี้ได้หรือเปล่า แต่ดูจากทิศทางแม่เกาแล้วคงพลิกยากมากๆ ถ้าไม่ปรากฏว่ามีปัญหารุนแรงมาก ถึงขนาดร่วมงานกันไม่ได้เลย อย่างพวกทำร้ายร่างกาย หรือโกงเงินนี่คงไม่มีทางพลิก ทั้งๆที่มันสามารถประนีประนอมได้แท้ๆก็ยังคงเลือกให้มันหักกันไปเลยซะงั้น คนรอบตัวสำคัญมากจริงๆนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ